สวัสดีครับผม Lek เดินในป่าครับ ก็ค่ำคืนนี้ผมอยู่ตัวคนเดียวนะครับ คือเกิดเหตุนะครับ คอกแพะของชาวบ้านนะ เหมือนมีใครไม่รู้นะได้เข้ามาทำพิธีนะครับผม เห็นมีชาวบ้านบอกไว้อย่างนี้นะครับ เห็นเขาพูดว่า ช่วงกลางคืนเนี่ยจะชอบมีคนมานั่งทำพิธีนะประมาณหัวค่ำอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้ประมาณ 2-3 ทุ่มนะก็ยังไม่ดึกมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ตรงทางเข้าของคอกแพะแล้วนะอยากจะบอกว่าคอกแพะตรงนี้นะของชาวบ้านนะท่านผู้ชมนะ มันติดกับป่านะครับผมมันติดกับป่านะ เลยทำให้พวกสิ่งชั่วร้ายเนี่ย มันกล้าเข้ามานะมันเลยแบบว่ายังไงอะ พวกชาวบ้านนะ มันห่างสายตาชาวบ้านเอาง่ายๆเลยนะ โอเคครับผมเราจะไปดูกันนะว่ามันอยู่หรือเปล่าไปครับ ผู้ชมครับตอนนี้ก็ ต้องเดินไปอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดงป่าของชาวบ้านนะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็เปียกชื้นเอามากๆเลยนะ ก็สิ่งที่ระวังเนี่ย แน่นอนครับพวกงูพวกตะขาบนะ ผมกลัวสุดๆแล้วนะ เดี๋ยวส่องดูก่อนนะ โอเคนะถ้าไม่มี เราก็เดินไปต่อได้เลยนะ เหมือนผมจะเข้ามาใกล้ถึงกับทางเข้าของคอกแพะนะ มันได้ยินเสียงแพะด้วยนะครับ เมื่อบอกว่ามาคนเดียวเนี่ย ค่อนข้างที่จะวังเวงมากๆเลยนะครับ โอ้ทุกคน มันจะมาเจอเขากับร่อง น้ำนะ โอ้ มีสิทธิ์ที่พวก อึ่งพวกเขียดเนี่ยจะมาลงมากิน ไม่ใช่ดิ ลงน้ำมาได้นะครับผม ก็สามารถจับไปทำกินเป็นอาหารได้นะ มีใครกินอึ่งกันบ้างครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยยังคงถึงแล้วครับไปครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงทางเข้าแล้วนะ เป็นทางเข้าของ คอกแพะของชาวบ้านนะก็จะมี ต้นไผ่นะ ก็มันอยู่ในป่านะต้องทำใจนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ ไปทุกคน โอ้โห ต้นไผ่เนี่ยมันในป่าลึกเลยนะ ดูได้นะ มันจะเป็นคอกแพะของชาวบ้านนะ ที่ผมพูดถึงนะ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ หลอนลูกหูลูกตามากเลยนะ ยิ่งทำมืดกว่านี้นะมันจะเงียบสงัด มากๆเลยนะ ผมจะลองไปดูกันนะ เห็นเขาบอกว่ามีคน แบบมันจะเข้ามาทำอะไรในคอกแพะ ของชาวบ้านไม่รู้นะ แล้วแพะชาวบ้านก็หายไปนะซึ่งเมื่อก่อนจะมีเต็มคอกนะ ตอนนี้มันจะลดลงมาหน่อยนะ แพะไม่รู้ว่าหายไปด้วย จากเหตุอันใดนะครับ และตอนนี้มันผมจะได้ยินเขากับเสียงอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันมาทำไม มันเป็นเจ้าของแพะใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าของแพะครับ
กูจะเรียกบริวารกูมากินแพะให้หมด
เฮ้ย ได้ไง แล้วท่านเป็นใครเนี่ย
กูติดเสือเมฆ
สิเสือเมฆ เสือชั่วร้ายนั่นน่ะนะ
จะเอาแพะ ไปถวาย ให้กับพี่เมฆ
ไปเขาว่าให้ใครนะ
ให้พี่เมฆ
พี่เมฆ
พี่เมฆลองทำพิธี
หยุดเลยนะ ผมว่าท่านหยุดทำพิธีอะไรของท่านเถอะ อันนี้เป็นแพ้ของชาวบ้านนะ สัตว์มันไม่รู้เรื่องอะไร
ถ้ากูตายกูต้องเอาไปให้ได้
ไม่ได้ดิท่าน ท่านจะมาทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ขัดขวางกู
แต่นี่มันเป็นของชาวบ้าน เขาไว้ทำมาหากิน เฮ้ย
บริวารของข้า มึงออกมา
เฮ้ย มันเรียกบริวารมาแล้ว
มึงยังออกมา
เฮ้ยคนเอาไงต่อดี
ออกมาเอา กินแพ้ไว้ให้หมด
ผู้ชมแพ้ดูกลัวๆนะ
ไป เจ้ามึงเป็นใคร มึงมาทำไม มาขัดขวางกูทำไม
อย่ามายุ่งกับแผลของชาวบ้านเลย
ยังไงมึงก็ต้องโดนกู
เขาเอาไว้ทำมาหากิน ท่านผู้ชม ชมดูมันดิ
ไม่ต้องโดนกู ทำให้ดีแม่กูติดคุก กูจัดการพวกมึงให้หมด
ออกมาเหอะท่าน อย่ายุ่งกับ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเลย
ไม่ใช่ มึงไม่ต้องมาขัดขวางกู
ผมก็ไม่กล้าทำอะไรมันเยอะ
ไป
โอ้ท่านผู้ชม มันดูน่ากลัวมากเลยนะ ไม่กล้าเข้าไปยุ่งจริงๆนะ ช่วงเวลานี้ด้วย ไม่รู้ว่ามันมีพลัง มากน้อยแค่ไหน เฮ้ยจะทำอะไร
ถ้ามึงไม่เจอ ถ้า ไม่อยากเจอภาพติดตามึงก็กลับไป
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวจะกลับ อย่าเฮ้ย ชวนจับแผลของเขาแล้ว
นี่
เฮ้ย
เอ็งมา
เฮ้ยแผลมันกลัว แผลร้องแล้วเนี่ย
ไม่ ไป
ท่านทำอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง
ไป มาขัดขวางพิธีของข้า เอาไปบ้าน ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หยุดนะ
เป็นของมัน ได้
เฮ้ยผู้ชม มันจะกินแพะเขาแล้ว มันไปตีแพะเขานะ หยุดหน่อย เฮ้ยแพะกลัว
อย่ามาขัดขวางพิธีของข้า
แพะมันกลัว
ไม่งั้นข้าจะเรียกบริวารมาจัดการเจ้า ไป
เฮ้ยมันพนมมือแล้วท่านผู้ชม หยุดนะเว้ย ชมเอาไงดี เฮ้ย ชมเอาไงดี
ต้องเป็นบริวารของข้า
เฮ้ย
ข้าจะเอาไปทำพิธี
มันขี้แพ้เขาแล้ว ชมเอาไงต่อดีผมไม่กล้ายุ่งเลยอะ มันจะเรียกบริวารมันทำร้ายผมนะ ผมยุ่งนะ หยุดเถอะท่าน สิ่งที่ท่านทำมันเป็นสิ่งชั่วร้าย
ข้าทำแต่เรื่องนี้
มันดียังไงท่าน
ไปเลยนะ ขัดขวางพิธีของข้า เอ็งไป ถ้าข้าไม่ได้แพะ เจ้าก็ต้องตาย
เฮ้ย
ข้าจะ เอาเจ้าไปทำเป็นเครื่องสังเวย ไป ไป
หยุดเถอะผมขอร้องละ
ไป
ไม่งั้นผมจะให้ผู้มีวิชามาเล่นงานท่านนะ เฮ้ย
ไป
คุณผู้ชม ลั่นเลย หยุดนะเว้ย
ไป ไป ก่อนที่กูจะเอาเป็นเครื่องสังเวย
หยุดนะเว้ย
ไป
เฮ้ยหยุดนะเว้ย เฮ้ยผู้ชมมันจะกัดแผล เฮ้ย หยุดนะเว้ย ฉันมันทำอะไรพิธีในคอกแพะไม่รู้นะดูแผลล้อมาเลยนะ ผมมองไม่เจอตัวมันนะแผลมาล้อมมาแล้วนะมันทำพิธีแล้วมันไม่รู้นะ ดูนะแผลมาบังให้มันด้วยนะ ต้องไม่ใช่คนธรรมดานะท่านผู้ชม ดูนะอยู่แผลมาบังตัวมันหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยมันลุกขึ้นมาแล้ว
กินบ้าง ไป
ท่านผู้ชม ผมว่าอยู่ต่ออย่างนี้ไม่ได้นะ ผมจะต้องไปเรียกพวกลุงสามลุงชัยมานะ ท่านผู้ชม ผมไปเรียกลุงสามลุงชัยมาก่อนนะ ไม่อย่างนั้นนะผมว่าต้องแย่แน่เลย